Day to you
ร้องดิ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไม่ต้องงง ไม่ต้องงง
Happy birthday to you ชมพู่ and พายุ โอเค
ชมพู่แอนพายุอะไร ฮะ
ของขวัญวันเกิดอยู่ไหน
สายฟ้า and พายุ ค่ะตกเป่าเอาพี่สายไม่เป่าเหรอ เอาอีก
อีกอันหนึ่งหรืออีกอันหนึ่ง
เนี่ยโอ้อ่าพิยุพิยุระวัง ระวัง โอ้ยโอ้ยโอเค
โอเค
โอเค
กินเค้กกินเค้กตัวเองกินเค้กตัวเองนี่ตัวเองนะ ใครจะกินอันไหน
แม่พอชอบเหรอ
ชอบล้อ
พอชอบวันนี้
อืมกินแต่ป้าย
แม่พอชอบวันนี้
เค้กทำมาไม่กิน
ของพวก
Birthday
Day to you
เราไม่เจ็บไม่เราไม่เจ็บ อย่าเพิ่งฟังแล้วคนอื่น
Happy birthday to you Happy birthday to you
แม่ขามันหัก
Happy birthday Happy
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็กินแล้วลูก
Happy birthday to
birthday
แม่กินตะโกนได้ไหม
เป่าก่อนแล้วค่อยกินลูก
อ่าแล้ว
เป่าก่อนแล้วค่อยกิน พี่แต่ฟ้าเป่าเลย
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเร็ว ตัวเนี้ย ตัวนี้ลุกขึ้นมาเป่าเร็ว เร็ว อันไกลเนี่ย โอ้พายุแรงเยอะมาก พี่สายฟ้าเร็วครับพี่สายฟ้าเร็ว
เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึง
เร็ว ช่วยกัน โอเค
โอเค
พายุพายุ อยากดึงพายุออกมา
ครับเดินมาให้เดินมา เดินมาเดินมา
อื
เดินมา เดินมาแล้วเดี๋ยวต่อคิว
มรักที่สุดครับ
ครับน่ารักที่สุดเลย ขอปาคิดหน่อย
อยู่นะพี่ตายังเหลืออยู่นิดนึง
อืม ไม่มีไม่มีอ่ะป้าป้าพี่โกง
ยังเหลืออยู่
อ่าโอเคมีก็ได้ ขอบขอบคุณแม่หน่อยแล้ว
แกะดูแกะแม่
อื
เขินไหม
ม
ขอบคุณครับแม่
วันนี้ เขิน
ขอบคุณ
ครั
เนี่ย วันเนี้ยสี่ปีแล้วแม่ให้พายุกับสายฟ้าเกิดมารู้ไหมแม่เจ็บมากอ่ะ.
บ